สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม ตอนนี้เรามาจอบลูกสาวครับ ลูกสาวมาแล้ว ลูกสาวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะอุ้ยเสียงหัวใครอะเสียงใครเสียงใครเอ่ยแม่แม่น้อยสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ คุณป้า
ส่ง
ป้า
เดี๋ยวสนับสนุนหนึ่งหมื่นสองพันบาท บัตรลอยใบพอดีชิงงวด
แต่ว่าคันใดง่วงได้ท่องกับว่าเอา
งวดละสามตัวตัวละสองหมื่นหมดเนาะ
อันนี้เรา
เด้อ
เราบอก
คิดอยู่ง่วงคิดผู้ใด
อันนี้คือความจริงความจริงก็คือข่อยเนี่ยรับซื้อว่าผู้ที่พี่น้องที่เอากลับบ้านไปได้ตัวละห้าพันอันนี้คือความจริง
ไปให้หกพันไปเอาให้ไฟซะ
เดี๋ยวพี่น้องเฮ้ยฉันมาจากกรุงเทพฉันกลับไม่ได้อะ
เออให้คอยนี่ มาหาพระเอกวัดมั้งสิ
ข่อยรับซื้อตัวห้าพัน
ไปให้หกพันเลย
ไม่อยากให้ข่อยไหม
เพิ่นอยากให้คอย
มาพี่มาเบิ่งข้าพี่
โทษหลายๆเลยจ้า
โอ้มาหมดเพิ่มโอ้มาหมดตัวเลยจะได้หลายก็มี
ขนาดขนาดพี่วัน
ขนาดโทรมา
เอาไม่ได้ลงมาก็ได้เงินแล้ว
ตัวอีหลาลงมาสิ
ขันลงมากก็หนีสิจะเป็นกระตักกระตักเอา
เสื้ออยู่เสื้ออยู่
แน่นปะ
เสื้ออยู่
เอาปาไหนดิว้าว
ผู้หายได้นี่เนาะ
กระเป๋าให้ค่ายด้วย
เป็นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายตัว
เออ เออ
ต้องไทยกันเองพี่น้อง
เออ
ว่าเป็นการส่งเสริมเป็นการ
เออเออมาเร็วเออ
วันนี้เจ้าอุ้ยข้างใครมากเลย
เออ
เด็กหน่อยเห็นมัน
เออ
อยู่บ่
เออ
ตามมามากเลยมาเจอกับเนื้อกับตัวเลยวันนี้
โอ้ยโอ้ยเออ
ถือช่วยไหมโอ้โหมามามา
เออโอ้
ตลอดเลย
กระตาหักอยู่ดอก
ตามตลอดเลย วันนี้ได้เจอกับตัว
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่น่ะโอ้ยโอ้ประเทศแขวมาใหม่ประเทศแขวมา
เห็นหน้า FC คนนี้หักเลยเหรอ
องค์อิงองค์อิงถึงกับอ้วกแตก
เออ
เมื่อเจอ FC คนนี้มันสิบอก
เพิ่งมาถึงเลยครับ
เออ
เพิ่งมาถึงเลยครับ
เออ เออ
เยี่ยมแน่
เอาว่าว่า
เออ
เออ
สวัสดีน้องอิงอยู่นะรถแก
ลายบ้าบัดนี้
เขามุมเลย
อันนี้ใครแม่หน่อยหรือเปล่า อ๋อแม่โอ้แม่หน่อยสวัสดีครับ
เออ เออ
ติดตามมานานเลยแม่หน่อยพ่อเอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นนา
วันนี้ได้เจอตัวสดๆเลย โอ้วันนี้ขอบคุณทุกกล้องเลยนะครับ
เออ
โอ้ย
เป็นหลายเติบอยู่เนาะ
วันนี้หนูมาเจอกับตัวแล้ววันนี้มาเห็นโตเป็นๆ
พอๆกันมือเดียวกันกลัว
บ่พ้อ
เลย
มา
บ่พ้อกันมื้อเดียวเป็นหลายเติบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้มาเห็นโตเป็นๆเลยโอ้ยน่ารักมากตัวจริงน่ารักนะ
เออ
ตัวเล็กนิดเดียวเลย
เออ
โอ้ปื๊ดสุคำเลย
น่ารักน่ารัก
แล้ว พอแล้วไปก๊อปอะไรคำ FC มาบอกหลายคำเลยอะ
เออ
ว่าโจจะมีโอกาสหายไหมเนี่ยลูก
โอ้ อันนี้แรงเด้อเด้อ
แรงมากเลยแม่
ๆเด้อ
จะว่าใครเป็นบ้าบ่
ว่า
จะว่าใครเป็นบ้านะ
ว่าในนี่ว่าเนี่ยว่านี่ว่า
คอยจีเศร้าเราดิว่าใครเป็นบ้าเนี่ย
เออ
เอ้า พี่ยงยุทธโอ้ยหนูดูตลอดเลยตอนเช้าเนี่ย
เออ เออ เออ
โอ้ยยงยุทธพูดข่าววงในลำเพลิน Official ใช่ไหมเนี่ย
เออ อะไร
อ่าเพิ่งเห็นตัวสดๆเลย นั่นแล้วพออันนี้พี่กานต์ชัยเหรอ
พี่กานต์ชัยครับ
โอ้ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
เป็นจั่งใด
โอ้ดีไปมากหน้าใสเลย
เป็นจั่งหน้าใสใส
หน้าใสเลยเปิ
ใสไปไกล ๆ ใช่ไหม
ด ไหนพ่อครีมอะไรครับ
ใสมากจริงๆแหละ
เออ
ครีมอะไร
มองเห็นอะไรเลย
ใช้พ่อครีมอะไรครับใช้
มีครีมสาวน้อยครับ เดี๋ยวครีมสาวน้อย
อ๋อ เอามาลองใช้แหน่หน้าแหล่ว่าซั้น
ก็ดูที่เสียนนท์ป้าดเสียนนท์ป้าดดูเป็นเป็น
นี่นี่นี่ นี่เสียหนุ่ม
ลูกเจ๊ก
ป้าดหน้าใสกิ๊กเลยลูกเจ๊ก
ลูกเจ๊ก
นี่
แต้มเลย
ลูกเจ๊กแต้ม
เจ๊กเต็ม
ใส่ครีมกิ๊กเลย
ใส่ครีมสาวหน่อยพี่น้อง
เออ
เพิ่นเขามีนมาหลายว่าคันพอยุทธเอาให้พอยุทธใส่คันพอยุทธหลอดออกนี่
เดี๋ยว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 
แอบเท่าใดก็ซื้อ
ไล่สดตินี่
เมียน
โอ
แมน
โอ๊
้ย
ย
เขาละไทยไปชิปเบิดดิ
เขา
โอ
บ่เนี่ย
ถ่ายเป็นคลิปจากของมาไล่สด
๊ย
เขาสิคิดอีหยัง
ตายเบิด
เออ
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 เขาจะเอาเปรียบผู้อื่นโพดพ่อ
เออ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว ศิวดล
ฮะ
ให้เมียถ่ายคลิปเด้อบัดนี้
เมียถ่ายคลิปจากของ
ไลฟ์สด
แล้วโอ้ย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 โอ
โอ๊ย โอ้๊ย
ย
เนาะ
คือบอกเมียมัน
เขาสิเบิ่งตัวข่อยติบันนี้เอา
ต้องก็ตายเบิดดิ
เออ
เอาต้องก็ตายเบิดแหม่
ไม่ตาย
แต่
เขา
เถอะเนาะ
ที่เฮ็ดคลิปแบ่งปันลูกน้อง
เออ
ไอ้บอสโจเฮ็ดบ่เนี่ยไหนบ่เนี่ย
ฮะ
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
บอสจะต้องสั่ง
เออ
ห้ามไล่สด
จัดระเบียบบ่
จัดระเบียบจัดระเบียบ
แล้วระเบียบใหม่
เอาเฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
เฮ็ดจังไดบ่ได้ไป
เออ
ห้ามไล่สด
บ่เอาสิซะมื้อหน้าไล่ขึ้นพร้อมกันเบิดทุกช่องเลย
เอาใช่ปะตอนนี้ไล่
เอาอีหลีเด้
เอาทุกคนไล่นะสินะบรึม
เออ
อันนี้ อันนี้ห้ามไล่นะทำคลิปนะบรึม
เออ
เออ
มันบ้านได้มี
จัดระเบียบ
บอส
กฎหมายออกมาเนี่ยว่า
คอยในทั้งตอนนี้แล้วกฎหมายคอยสิ
อะไรสัก
เออ
จ้างเลย
ถ้ามีถ้ามีกฎออกมาแล้วข่อย
คอยเป็นคนล่างพรบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บ่ไล่
ขึ้นมาเอง
เดี๋ยว FC ฟังไว้กรณีหนึ่งคือพี่น้องครับนี่บางคนมาไม่ต้องถ่ายอุ้งอิงนะพะนะ
อืม
ถามแม่หน่อยเลยครับแม่หน่อยเราสิยอมบ่
เออ
ทำไมถึงไม่ได้ถ่าย
เออ ตั้งแต่บ่ถ่ายอุ้งอิงเราก็เครียดเด้
เออ
เออเครียดแล้วครับนุ่มโจก็เครียดแล้วไปยังมาทีอีกมุมหนึ่งทำไมต้องถ่ายมันเป็นการ
เออ
PR
อ่า
อืม
เป็นการโฆษณาเด้ครับ
อืม
กระแสสิบ่ได้ตกบ่เศร้า
แม่น
แม
เอาก็ยัง่เขาเลื่อนเบิ่ง
น
YouTube นี่ล่ะเลื่อนเห็นผู้ใดก็สิเห็นตลอด
แม่เลื่อนมึงเห็นว่าเปิดไปช่องไหน
แม
ตลอดนั่นบ่
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเปิดไป
่น
อืม
ช่องไหนกับพ่อจูพ่อจูงที่แล้ว
แม่น
ตอนนี้กำลังฮอตในคาถานี่
บัดนี้ แมนบัดนี้ลองบัดนี้ไทยบัดนี้เงียบเด้ครับ
เงียบครับ
เออ
เออ
เงียบแล้ว
เงียบอีหลี
เงียบอีหลี
นั่นแล้วถ้าลองบ่ไทยไม่มีหน้าการใช้สักช่องหมดดิ
เออ
ปาดไปโอ้
แล้วมิฉะนั้นเอาลงอ่ะ
แต่เอาแต่เอา
พ่อ
โอ้ยมาแล้วสัน
เอาล่ะ ๆ
อืม
คันบอดไว้ลูกน้องทายลูกน้องก็เครียดเด้
อา
นั่นแล้ว
เออ
นั่นแล้ว
ก็เครียดแล้ว
นั่นแล้ว เห็นบ่ นั่นล่ะถือว่าแต่ว่ามันส่วนมากก็คือ
มันสิคล้ายๆเพลง
มันมันประกอบกันเป็นน้ำพึ่งเรือเสียบางปลาถ้าตรงๆถ้าบ่มีกระแสถ้าบ่มีพี่น้องเมืองถ้าบ่มีนะครับ ที่ว่าเฮาสิไทย มันก็จังได๋ล่ะเนาะแม่นบ่
ผมผมเปรียบง่ายๆ คือ เพลงดังแต่ติดลิขสิทธิ์บ่สามารถ
อา
เออ
เอามาร้องได้สิก็บ่ดังเด้ครับ
อา
ถูกต้องบ่
แม่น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 
เออ เนี่ยมันเหมือนกันมิฉะนั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
แมน
เย
แต่ว่าสันพ่อทาย้แล้วพี่น้องครับมากราบว่ตรงกับมีพ่อค้าขนมอยู่เพิ่นกับทีมงานเพิ่นก็ดีเบิ่งแย่งลูกเต้าอยู่ดอกเนาะแม่นบ่ล่ะบัดนี้เป็นกันละมิตรเป็นกัลยาณมิตรเป็นนาฮักเออ
แม่น
นี่คือคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆ ตามมาเห็นบ่โอ้นั่นเห็นบ่เนี่ย
บ่ทายข่อยด่าท่านว่า
บ่ได้ทายนั่นเห็นบ่เต็มเลยเห็นบ่
เพิ่นคอมเมนต์มาเนี่ยคันบ่ทายข่อยด่าท่าน
นั่นแล้วแล้วพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นก็ได้เมืองบางคนว่าถ้านางนั้นอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายองค์อิงบ่นะ
อะฮะ
อ่า
เออเอออย่างนั้นอ้าว
จ้าลองได้แล้วบ่ติด
อ่าอะไรยังไงอะ
เพิ่นปลดล็อกติ
แต่ว่า YouTube ไทยบ่ได้คือเรา
บ่ได้คือเก่า
แม่นบ่บอด
อันไหนไม่คือเอียง
ลองได้
เสียงมันจ้าบ่ติดอีกแล้วมันเศร้าติด
อิหยังล่ะ
บอกคำว่าติดลิขสิทธิ์นี่ก็คือติดลิขสิทธิ์ของนั้น YouTube
อา
เขาเคลมไปแล้วไง
เขาบ่เป็นเจ้าของเพลงคือกันครับจบแบบเท่ๆนี่แหละคือกันกับเลือกเขาสะอาย
อ่าเขาเคลมหลังบ้าน อันนี้บ่ได้
บ่นอกสมรสเมียนอกสมรสมื้อนี้ก็
นี่แหละ
บ่ได้
ติดเบิด
เขาจะบ่ได้ห้ามร้อง
แมนแต่ว่าคือหน้าเวทีเนี่ยร้องได้ปกติถ้า
อะพี่น้องครับ
อ่า
ว่าลิขสิทธิ์คือลิขสิทธิ์ทาง YouTube
อ่า
อ๋อเขาอัดมาลงกับบ่ติดมันบ่
แมนแมนลิขสิทธิ์ทาง
บ่สามารถไทยให้พี่น้องลงเบิ่งลงได้
เอาลงกับปิดนะแต่ไม่ได้ว่าเขาปิด
ยูทูบจั่งว่าล่ะ
อ๋อเอาลงไม่ได้ก็ต้องปิดเสียงถ้าเอาลงแล้ว
มันต้องลง YouTube
นี่นี่เอาถามคุณแม่ถามคุณแม่แม่น้อย
อาๆ ๆ ๆ เอา ๆ ๆๆๆ
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า
มา ๆ ๆโอ๊ย
อ่าอ่าอ่าฟังนะครับ
ป๊าดเอาๆๆเอาๆๆ
ทุกคนฟังฟังอ่าช่องนะครับ เออเอามาครับไทย
อาๆ
PBS เออไทย PBS เนช่องเนชั่นช่องเก้าอสมท
ช่อง 3
เนชั่นไนทีวีโมเดิร์นไนทีวี
เออ
ช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าอ่าอ่า
เออ ป๊าด
ช่องสิบจ้ะ
ตอนนี้ นะครับ พอดีเราจะสอบถามนะครับ เกี่ยวกับแม่หน่อย
อา
นะครับ ถ้าแบบว่าทีมงานเรานี่แหละ มีการเสียว่าแบบไม่ให้ถ่ายองค์หญิงเนี่ยแม่หน่อย หรือขับถ่ายองค์หญิงมันดีอย่างไร หรือไม่ดีอย่างไรเชิญแม่หน่อยพูดเลย
ติดไม้นะคะติดไม้นะ
นะครับ
ค่ะ ให้ได้ค่ะ เพราะว่าขอแค่พื้นที่ส่วนตัวของน้อง
อา อาเออ
นี่
ค่ะ คือตอนที่น้องนอน
ครับสวัสดีครับ
ตอนที่น้องทำอิหยังส่วนตัวตัวเอง
นี่ ขอให้เป็นส่วนตัวนิดนึง
แม่น
อยู่ในเต็นท์อะไร
เออ
อยู่ในเต็นท์
เงี้ยเออก็คือ
ใช่ใช่
กระโจมอกแม่หน่อยขอไม่ถ่ายได้ไหม
เออห้ามห้ามแบบเออ
อา
เออ
จ้า
นอกจากน้องออกมาข้างนอก
มันเป็นเรื่องส่วน
แม่น
หรือดู
ตัว
จ้า
ดูว่าว่างหรือบ่ว่างเนาะตามความเหมาะ
อ
แม่นจ้า
สม
า
เดี๋ยว
แม่หน่อยขอแค่นี้แหละจ้าอย่างอื่นก็คือถ่ายไปเลยจ้า
เออ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะบอกกับยูทูบเบอร์เห็นว่าไอ้เป็นอมิสแกนเนาะมีขอหนึ่งขอสองขอสามขอสี่ขอห้าขอหกเด้ ผมก็ไปอ่านอยู่มันมีขอหกก็คือแบบยกตัวอย่างเช่นก็คือบางครั้งศิลปินอยากพักผ่อนไหมสีความเป็นส่วนตัวของศิลปินครับบางครั้งก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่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 ได้ว่ากันนะ
อืม
บางคนเพิ่นก็อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่แต่ว่าอีกจะน้อยแบบว่าก็ที่คุมไปบ้าน อันนี้ อันนี้แม่แม่น้อยเพิ่นบ่ได้เว้าดอกครับ แต่ผมอาจจะในฐานะต้นสังกัดเนาะ
โอ้ แต่สองอันก็บ่แห้งแล้ว
แต่สิเว้าแบบว่า คือบ่ได้ว่าห้ามไปบ้านน้องหญิงเด้แต่ว่าเอาสมมติว่าบัดนี้คนแบบ เห็นบ่ไปเมืองมิสแกรนด์นะมันจะมีข้อที่ห้าหรือข้อที่หกล่ะแบบความเป็นส่วนตัวไหมศิลปินจะได้มีความกันเป็นเป็นส่วนตัวบางครั้งคือ
คือเขาอยากเขาอยากพักผ่อนเขาอยู่เมือนเฮือนอยู่ซานหรือคือความเป็นเขาจะบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาดิโอโลไปเลยตื่นขึ้นมาก็แกขี้หูขี้ตาว่าท่านแล้วก็แหน่แหน่แหน่กับ
นี่แหละฉัน
นั่นอยู่
มันก็เลยเนี่ยฉันเว่าไปมันสิมันอาจสิไปสื่อสารสารความผิดเดี๋ยว
มันสิหลาย
ผมสิไปเอามาให้อ่านให้ฟังดอกว่าจังมีสแกนเพิ่นห้าม
โอ้ ร้อน
ห้ามแบบว่าจังไดแน่แต่เฮามันอีคนอีสาน
อ้าว
ใกล้ครบเวลาแล้วเด้
บ้านเฮาเด้
เลยแล้ว
แต่ว่าเข้าใจอยู่แต่ว่าคืออยากให้แบบ
ถอยแล้วบัดนี้
เอ้าพี่น้องครับ
ว่าบางครั้งคือ
เดี๋ยวจะเฝ้าฟังให้จบ
เอาสมมติว่าคนไปเต็มบ้านเต็มนี่ไม่หน่อยบ่แทบบ่ได้นอนเลยบัดนี้เจ้าบ้านเด้เอา
แม่น้อยว่าเป็นหยังจ้าแต่ว่าให้น้องนอนจ้า
เจ้าบ้านแม่ เออก็นั่นเราเห็นบ่นั่นเห็นบ่
ให้เมียหน่อยก็ได้
นั่นเห็นบ่มันก็ก็มันก็ความหมายเดียวกัน แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดก็คือ ก็คือแบบ เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังอีกกรณีหนึ่งบางครั้งก็คือศิลปินก็ต้องการเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
บางครั้งมันอาจจะเป็นการ
พ้อกันนะครับ ขอบคุณครับ
อีกมุมหนึ่ง.